นี่คือเรื่องราวของสองผัวเมียคู่หนึ่งค่ะ ที่ตั้งใจว่าจะไม่มีลูกเด็ดขาดไม่งั้นลูกของเขาอาจจะอันตรายถึงขั้นตุยเย่เรื่องของเรื่องของเขาทั้งสองคนเนี่ยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษต่อต้านพวกก่อการร้ายค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นอาชีพที่เสี่ยงและสามารถตุยเย่ได้ตลอดเวลา สิ่งที่พวกเขาระวังกันมากๆก็คือการมีลูกเว้ยเวลาผ่านไปเกือบสิบปีค่ะสองผัวเมียคู่นี้ไม่รู้ไปเย่เย่กันท่าไหนพลาดท้องจนได้ ตอนนั้นฝั่งเมียรู้ปุ๊บก็พยายามที่จะโทรบอกผัว ตอนนั้นผัวดันมีสายซ้อนเข้ามาว่ามันมีคนกันในโรงแรมให้ไปดูสถานการณ์ให้หน่อยไอ้ผัวด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษรีบบึ่งรถไปยังไม่รู้เลยว่าเมียท้อง ซึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้นมันมีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นแล้วไอ้ผัวเนี่ยมันพลาดประมาทพาลูกน้องมาตุยเย่ตอนนั้นเขาก็เลยซวยค่ะโดนไล่ออกจากงานเลย แต่ด้วยความที่พี่แกรักอาชีพนี้มาก หลังจากที่พี่แกโดนไล่ออกก็ยังคงสืบหาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคดีนั้นต่อแบบลับๆว่ามันมีความเป็นมายังไงกันแน่ส่งป้ายที่มันเปลอะรอยน้ำแดงไปชันสูตรหาตัวคนร้าย แล้วเขาก็เจอข้อมูลลับบางอย่าง ซึ่งมันลับและพีคชนิดที่แบบว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีใครก็ไม่รู้บุกเข้ามาทำร้ายนางและเมียของนางถึงที่บ้าน แล้วบังคับให้เอาข้อมูลที่ได้ในครั้งนั้นมาให้พวกมัน ไม่งั้นทางครอบครัวนี้ตุยเย่แน่ๆเอาแล้วไงแล้วข้อมูลที่ผู้ชายคนนี้ได้มาคืออะไรกันแน่ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ปฏิบัติการเพื่อชีวิตมีภาคไทยดูได้ใน Netflix ค่ะ เรื่องนี้โคตรบูโคตรสนุกไหนใครดูแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์รีวิวให้อ่านหน่อยนะ